สวัสดีครับก็มาตามกันต่อนะครับในแนวทางของเด่นล่าง ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอแต้มเด่นแต้มดับผลรวม2ตัวล่าง ซึ่งแนวทางนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับ ทุกสูตรที่มี5สูตรนะครับ ที่อยู่ในแต้มดับก็สามารถดับอยู่ ส่วนแต้มเด่นนะครับก็เข้าอยู่ที่5แต้มนะครับ ก็ออก7887นะครับ ในแนวทางมาครบล่างนะครับ ก็เข้าอยู่ในแต้มเด่น7887นะครับ ก็จุดณตรงนี้นะครับจะต้องกลับตัวด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้ฟิกตายตัวว่าจะต้องอยู่หลักไหนนะครับ ไม่ได้เน้นหลักนะครับ ดังนั้นถ้าหากจะเล่นชุดไหนจะต้องกลับตัวด้วยนะครับ ดังนั้นก็จะเอาแนวทางนี้นะครับมานำเสนอนะครับในคลิปนี้นะครับ นี่คือของงวดวันที่1 มิถุนายน 68นะครับ แนวทางแต้มเด่นแต้มดับรวม2ตัวล่างนะครับ วิธีคิดนะครับในสูตรแรกนะครับ ถ้าหากใน5สูตรนี้เดินต่อนะครับ ก็สามารถที่จะดับอยู่นะครับ แต้มรวม2ตัวล่างก็จะไม่อยู่ใน5สูตรนี้นะครับ สูตรแรกใช้หลักแสนคูณด้วย6คงที่นะครับ หลักแสนคือ2คูณด้วย6คงที่2 6 12ก็จะดับอยู่ที่2แต้มนะครับ ในสูตรที่2ใช้หลักหน่วย2ตัวล่างเป็นตัวเทียบนะครับ2ตัวล่างออก8 7หลักหน่วยคือ7นะครับ ก็จะดับอยู่ที่7แต้ม ในสูตรที่3ใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3นะครับ บวกด้วยหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่4นะครับ หลักหน่วยนะครับก็คือ5หลักร้อยก็คือ6นะครับ คือตัวนี้นะครับ บวกด้วยหลักร้อยนะครับก็คือ6 5บวกกับ6นะครับได้11นะครับ ก็จะดับอยู่ที่1แต้ม ในสูตรที่4ใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่4นะครับก็คือ1นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือ7นะครับ1บวก7ก็ได้8นะครับ ก็ดับอยู่ที่8แต้ม ในสูตรสุดท้ายใช้หลัก10นะครับ3ตัว ครั้งที่3นะครับ หลัก10 3ตัวครั้งที่3ก็6นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ3ตัวครั้งที่4ก็คือ1 6บวก1ได้7นะครับ ก็จะดับอยู่ที่7แต้ม ก็หวังว่าแนวทางนี้จะเดินต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าใน5สูตรนี้เดินต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ดังนั้นก็หวังว่าหวยสัญจรนะครับ ในงวด1 มิถุนายนนี้นะครับ ทราบว่าเป็นหวยสัญจรนะครับ ก็หวังว่าในแนวทางนี้จะไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เพราะว่าหวยสัญจร อะไรก็พลิกผันหมดนะครับ เลขดับกลายเป็นเลขเด่น เลขเด่นกลายเป็นเลขดับนะครับ ดังนั้นก็ยังไงแล้วก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็อย่าทุ่มเทมากมั่นใจมากเกินนะครับ ก็ คิดว่าขอให้พ้นในงวดนี้ไปก่อนนะครับเพราะหวยสัญจรนะครับ ดังนั้น ในงวดนี้นะครับ ดับ แต้มดับ2ตัวล่างก็จะมี1แต้ม2แต้ม7แต้ม8แต้ม นะครับ ดังนั้นแต้มที่เหลือจากดับก็จะมี3แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม9แต้ม0แต้ม ใน6ตัวนี้เป็นแต้มเด่น แต้มเด่นที่จะมาในท้าย2ตัวล่างงวดนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเดินต่อนะครับ ก็ภาวนานะครับว่า ใน5สูตรนี้อย่ามีผิดนะครับ ถ้าใน5สูตรนี้ในสูตรดับนี้ดับอยู่ไม่มีผิด โอกาสที่เราจะถูก2ตัวล่างนะครับ ก็มีเกิน 90% นะครับ เพราะผมจะเอาหน้าตรงนี้นะครับมาคัด จากชุด2ตัวนะครับ ที่เด่น จาก2กลุ่มนะครับ ซึ่งผมมานำเสนอเป็นงวดแรกนะครับ ว่าใน2กลุ่มนี้จะไม่มีมา ในกลุ่มเดียวกัน นะครับ เผอิญนะครับในงวดนี้ในกลุ่มนี้นะครับ มาตรงกับเลขล็อกหมดทุกตัวนะครับ แต่ผมก็จะจับในแนวทางของในสูตรล็อกนะครับ จับกันเองนะครับ เหมือนงวดที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ ใช้แนวทางนี้นะครับ จับชุด ในแนวทางของสูตรล็อกจับกันเองนะครับให้นะครับ ก็ออกที่ 7887 นะครับ ในกลุ่มที่สูตรล็อกจับกันเองนะครับ ก็จะมาณตรงนี้นะครับเป็นชุดรองลงมานะครับ แต่ชุดเด่นก็จะคือ2กลุ่มนี้จับกันเองนะครับ โดยจะเด่นที่ 789 ในกลุ่มเด่นนะครับในแนวทางของ2กลุ่มนี้จับกันนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 16 ชุดนะครับ ใน 16 ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดเด่นนะครับ โอกาสมาเกิน 90% นะครับ โดยจะเด่นอยู่ที่ 7 8 9 นะครับแต่ในตัวผมนะครับผมให้น้ำหนักที่แถว 9 จะเป็นแถวเด่นนะครับ แถวที่มีติดเลข 9 จะเป็นแถวเด่น นอกนั้นจะเป็นแถวรองระหว่าง 7 กับ 8 ส่วน 5 นี้จะเป็นแถวกันนะครับ 7 8 9 ก็มาจากสูตรนี้นะครับ ซึ่งแนวทางสูตรนี้นะครับถ้าหากเอามาชนกับอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วผมก็นำเสนอไปแล้วนะครับในงวดที่แล้วมาเข้า 7 กับ 8 นะครับ <coughs> ใช้หลักหน่วยย้อนหลังไป1งวดหมายถึงว่า2ตัวล่าง ให้ใช้2ตัวล่างในงวดที่ออก 06 นะครับ งวดที่ผ่านมานี้มันออก 87 นะครับก็ให้ใช้งวดที่ออก 06 โดยเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับนับไป4ตำแหน่ง ใน4ตัวนี้นะครับจะมาในท้าย2ตัวล่างอยู่1ตัวนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมีผิดอยู่งวดเดียวนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีผิดนะครับจะติดมาอยู่1ตัวและโดยมากนะครับในช่วงหลังมันจะเข้าอยู่ที่หลักหน่วย เข้าอยู่ที่หลักหน่วยมา1งวด2งวด3งวด4งวดแล้วนะครับ ถ้ามาจะมาที่หลักหน่วยงวดที่ผ่านมานี้ออก8 7 7ก็อยู่ที่หลักหน่วยแต่8อยู่ที่หลัก10แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงแล้วนะครับ ในการเล่นนะครับในชุด6 7 8 9ในชุดที่ผมจับออกมานี้จะต้องกลับตัวด้วยนะครับแต่ผมก็วางไว้7กับ8กับ9ไว้ที่หลักหน่วยนะครับ แต่ยังไงแล้วนะครับก็ต้องกลับตัวนะครับ ชุดไหนนะในณตรงนี้นะครับ16ชุดนี้ถ้าหากท่านเลือกจะเล่นนะครับต้องกลับตัวนะครับ จาก2กลุ่มนะครับก็จะจับได้16ชุดนะครับ ถ้าหากใน2กลุ่มนี้ไม่จับกันเองคือกลุ่มนี้ไม่มาเลยสักตัว นะครับ ก็จะเป็นแนวทางของสูตรล็อกจับกันเอง เหมือนงวดที่แล้วนะครับสูตรล็อกจับกันเอง มันก็จะได้ในชุด2ตัว10ชุดนะครับ ชุดนี้ผมให้เป็นชุดรองนะครับเพราะผมคิดว่าในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างน้อย1ตัว มาจับกับกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งแนวทาง วิธีคิดผมขอสงวนไว้นะครับ ไม่บอกว่าคิดยังไงนะครับเพราะว่าผมเอามานำเสนอในงวดแรกนะครับ ถ้าหากงวดนี้มันผ่านนะครับไม่มีผิดนะครับ ผมจะมาบอกวิธีคิดแนวทาง2กลุ่มไม่มาครบ2ตัวในกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่ที่มาจากณตรงนี้ไม่ได้มาจากณตรงนี้นะครับอย่าเข้าใจว่าผมดึงมาจากณตรงนี้ผมดึงมาจากสูตรล็อกนะครับ เผอิญสูตรล็อกมันมาตรงกับณตรงนี้นะครับ ก็จะมาเป็นชุด2ตัวใน ชุดรองจากชุดเด่นนะครับ ผมก็จะเอาแต้มเด่น นะครับ แต้มเด่นนี้นะครับใน6ตัวนี้มาจับ จากตรงนี้นะครับ ในกลุ่มนี้ก่อนนะครับในกลุ่ม20ในกลุ่ม16ชุดนะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ จากกลุ่มนี้นะครับ16ชุดก็จะเหลือ ที่อยู่ในแต้มเด่นนะครับ ก็จะมี18นะครับ19 15นะครับ27 28นะครับ37 49 45ใน16ชุดนี้นะครับ เมื่อเอามาชนกับแต้มเด่นณตรงนี้ ก็จะเหลืออยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ อยู่ในกลุ่มนี้18มัน9แต้ม19มัน0แต้ม15 6แต้ม27 9แต้ม28 0แต้ม นะครับ37 0แต้ม49 3แต้ม45 9แต้ม นะครับ ใน16ชุดนี้นะครับเมื่ออยู่ในแต้มเด่น ก็จะเหลืออยู่แค่1 2 3 4 5 6 7 8เหลืออยู่8ชุดนะครับจาก16ชุดก็หมายถึงว่าหายไปครึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนในกลุ่มนี้นะครับที่มาจากสูตรล็อก นะครับ แปลว่างวดนี้ในตัวนี้กลุ่มนี้ไม่มา มันไม่จับกันเอง คือในชุดนี้ไม่มาเลยนะครับ สูตรล็อกจับกันเองเหมือนงวดที่แล้วนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดอยู่10ชุด ใน10ชุดนี้เอาแต้มเด่นมาจับนะครับ ก็จะเหลืออยู่ในชุด 78 นะครับ 5 แต้มนะครับ 58 3 แต้มนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาออกอีกไหมนะครับ เพราะว่า87เพิ่งออกไปนะครับ และ85เพิ่งออกไปนะครับ แต่ไงแล้วหวยสัญจรนะครับ ก็เอาแน่ไม่ได้นะครับ 59 4 แต้มอยู่ในแต้มเด่นนะครับ 79 6 แต้มอยู่ในแต้มเด่น 67 นะครับ 3 แต้มอยู่ในแต้มเด่น 68 4 แต้มอยู่ในแต้มเด่น 69 5 แต้มอยู่ในแต้มเด่นนะครับ นั้นแนวทางนะครับณตรงนี้คือมาจากสูตรล็อกจับกันเองนะครับ สูตรล็อกจับกันเองก็จะได้ณตรงนี้นะครับ มันจะมาซ้ำเดิมหรือเปล่านะครับ คือสูตรล็อกมาครบ2ตัวล่างนะครับ ถ้าหากมันมานะครับณตรงนี้นะครับ คือทั้งหมดนี้ใน10ชุดนี้ ตามแต้มเด่นนะครับณตรงนี้ก็จะเหลืออยู่แค่ 1 2 3 4 5 6 7 อยู่ 7 ชุด โดยในสูตรล็อกนี้ไม่คำนึงถึงเลขดับนะครับ เพราะว่าในแนวทางของ2กลุ่มนะครับ ผมตัดเลข 6 กับเลข 0 ออก มาเป็น 16 ชุดนี้นะครับ แต่ในแนวทางสูตรล็อก ผมไม่ตัดเลขดับนะครับ คือดับ 6 ผมไม่ตัดออก ผมจับเต็มนะครับ เมื่อเข้าอยู่ในแต้มเด่นก็จะได้เหลืออยู่แค่นี้นะครับ อีกอันนึงนะครับ แนวทางของมาครบล่างนะครับ มาครบล่างนะตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้จับแนวทางของมาครบล่างให้นะครับ กลุ่มนี้มาจาก2กลุ่มนี้จับกัน ตัวนี้มาจากสูตรล็อก แต่แนวทางมาครบล่างผมยังไม่ได้จับให้นะครับ ผมก็จะจับให้ในแนวทางของแต้มเด่นนะครับ ในแต้มเด่น6ตัวนี้นะครับ มาครบล่างมี 1 2 3 4 5 7 8 9 นะครับ ไม่มี 0 กับ 6 นะครับ แต่ณตรงนี้ผมจะเอาจับกันหมดนะครับ จับกันหมดแต่อยู่ในแนวทางของแต้มเด่นนะครับ แนวทางของแต้มเด่น ก็จะได้ 1 2 1 3 1 4 นะครับ 3 แต้ม 4 แต้ม 5 แต้ม 2 3 5 แต้ม 2 4 6 แต้มนะครับ 5 8 3 แต้ม 5 9 4 แต้ม 7 9 6 แต้ม 7 8 5 แต้ม นะครับณตรงนี้นะครับในมาครบล่างนะครับ แต่ถ้าท่านเห็นต่างนะครับจากผมที่จับออกมาตามแนวทางของ แต้มเด่น ท่านก็ลองจับเองนะครับณตรงนี้นะครับ หรือท่านจะมาจับเองเอาณตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเห็นต่างในแนวทางของ แต้มเด่นที่ออกมาณตรงนี้นะครับ ดังนั้นในแนวทางของมาครบล่างนะครับ ถ้าหากเอามาจับกันทั้งหมดนะครับแต่อยู่ในแนวทางของแต้มเด่นนะครับ เฉพาะแต้มเด่นก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีอยู่ 9 ชุด ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ เป็นทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับท่านจะต้องกลับตัวด้วยนะครับถ้าหากเลือกชุดไหน นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ทั้ง 78 ตรงนี้และ 78 ตรงนี้นะครับ คิดว่าแนวทางนี้นะครับน่าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับ ก็คิดว่าในชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะครับ น่าจะอยู่ในมาครบล่างนี้ด้วยนะครับ หรืออาจจะมาณตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใน2แนวทางที่มันชนกันนะครับ ตัวที่ชนกันณตรงนี้นะครับมันจะมี58กับ59นะครับ มี79มี78นะครับ แต่ในแนวทางของ ตรงนี้นะครับ ไม่ชนกัน นะครับ ไม่ชนกันนะตรงนี้ นะครับ ก็ลองพิจารณาดูที่ตัวที่ชนกันก็มาจากอยู่ในกลุ่มสูตรล็อก ทั้งหมดนี้เลย นะครับ ที่ชนกันเด่นตามแต้มนะครับ ส่วน67 68 69นี้ไม่มีตัวชนนะครับ ไม่มีตัวชน ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ในงวดที่แล้วมันเข้าอยู่ที่ชนกันอยู่2กลุ่มนี้นะครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับก็ คงพอประมาณได้นะครับว่า ในชุด2ตัวล่างนะครับน่าจะอยู่ ในกลุ่มที่ผมดึงออกมาวางไว้ให้ในแนวทางของแต้มเด่น ถ้าหากแต้มดับงวดนี้ไม่มีผิดนะครับในชุด2ตัวล่างตามแต้มเด่นก็น่าจะอยู่ นะครับณตรงนี้นะครับ ไม่กลุ่มนี้ก็กลุ่มนี้นะครับในกลุ่มมาครบล่าง นะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะตัดสินใจเลือกเล่นเฉพาะในกลุ่มนี้ หรือในกลุ่มนี้หรือในกลุ่มมาครบล่าง ซึ่งจะมีทั้งหมด9ชุดนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูด้วยหา เลขดับ10หน่วยล่างนะครับ มาคัดออก นะครับ ยังไงแล้วผมขอให้ยืนเลข789ไว้นะครับ เพราะผมมั่นใจว่าในงวดนี้นะครับ789ในแนวทางของสูตรนี้นะครับ จะเดินต่อนะครับ หลังจากมันผิดงวดที่ออก85แล้วมันก็กลับมาเข้าในงวดที่ผ่านมา วันนี้ได้789มันก็มาชนกับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ได้6 7 8 9ชนอยู่ที่789นะครับ ถ้าหากงวดนี้7กับ8ไม่มาซ้ำอีก น่าจะเป็นเลข9นะครับที่จะมา อย่างที่ผมบอกไว้แล้วว่าชุด9นะครับแถวที่เป็นติดเลข9นะครับ โอกาสลุ้นที่จะมานะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด่น จากตัวนี้ชนกัน หรือเฉพาะสูตรล็อก จับกันในกลุ่มนี้นะครับ ตัวที่ติดเลข9น่าจะมีโอกาส ที่จะมาได้นะครับ ก็เหมือนกัน ชุดที่เด่นตามแต้มนะครับชุดที่ติดเลข9นะครับ ชุดที่ติดเลข9ครับ ชุดที่มาครบล่างที่ติดเลข9ก็มีแค่2ชุดเองนะครับ มีแค่2ชุดนี้ นะครับถ้าหากแนวทางมาครบล่างนะครับ ส่วนแนวทางของ2กลุ่มจับกันมันก็จะมีแค่19กับ49นะครับ ส่วนแนวทางของในสูตรล็อกนะครับ สูตรล็อกจับกันเอง มันก็มีแค่ 59 79 กับ 69 นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับสำหรับเลข 9 นะครับ แต่ถ้าหากเลข 9 ไม่มามันก็อยู่ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 มันก็ยังอยู่ในนี้นะครับอยู่ในแต้มเด่น ที่เอามาวางไว้ในแต่ละแนวแนวมาครบล่างนะครับ ก็จะเป็น 58 78 ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะมาซ้ำได้นะครับ มันน่าจะเป็นชุดนี้นะครับ แต่ถ้าหากงวดนี้นะครับในสูตรล็อกงวดนี้ ตายนะครับไม่มาสักตัวเลยนะครับ มันก็จะเป็นโอกาสของชุดนี้ นะครับ1 2 1 3 1 4 2 3 2 4ใน5ตัวนี้จะมานะครับใน5ตัวนี้จะมา และมันอยู่ในแต้มเด่นนะครับ ซึ่ง มันก็จะตกมาอยู่ในกลุ่มนี้ ก็หมายถึงว่ากลุ่มนี้ซึ่งมันชนกับเลขล็อกหมดมันไม่มาเลขล็อกมันไม่มาคือตัวนี้ไม่มาพอตัวนี้ไม่มา ในตัวนี้มันจะจับกันเอง มันก็จะเหมือนกับมาครบล่างนะตรงนี้มาจับกันเองอยู่4ตัวคือ1 2 3 4ใน4ตัวนี้จะจับกันเอง มันก็จะได้ในชุดเด่น ตามแต้มอยู่5ชุดนี้นะครับ1 2 1 3 1 4 2 3 2 4แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมให้เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ไงแล้วผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าสูตรล็อกงวดนี้ ไม่มีตาย จะต้องมา1ตัวโดยเฉพาะ7 8 9ตรงตามสูตรนี้นะครับ และตรงตามสูตรนี้นะครับ7 8 9นะครับ7 8 9นะครับ โดยผมให้น้ำหนักเด่นที่9นะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางล่างก็ลองแคปไปนะครับ แคปในกลุ่มนี้ก่อนนะครับ กลุ่มนี้หมายถึงว่าจากเลข2กลุ่มมาจับคู่กัน นะครับ จับชุดกัน ใน16ชุดนี้ นะครับ ตามแต้มเด่นก็จะอยู่ที่ระบายสีเขียว นะครับแคปตรงนี้ไป ส่วนในกลุ่มที่ออกเป็นสีแดง นะครับ ก็หมายถึงว่าสูตรล็อก จับกันเอง และที่อยู่ในแต้มเด่นณตรงนี้ก็จะเป็น ในแถวนี้ นะครับให้แคปตรงนี้ไปก่อนนะครับ คงแคบแล้วนะครับ อันที่สองนะครับ มาครบล่างนะครับ มาครบล่าง ก็หมายถึงตัดเลขดับออกไป ตัดเลข0ตัดเลข6ออกไป นะครับ ก็จะเหลือมาครบล่างนะครับ ซึ่งเอามาจับตามแต้มเด่นณตรงนี้นะครับ ก็จะได้ในชุดกลุ่มนี้ นะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในแต้มเด่น นะครับ ตัวที่ไม่ได้อยู่ในแต้มเด่นผมไม่ได้จับออกมาให้ หรือว่ามีบางชุดที่ผมไม่ได้จับออกมาตามแต้มเด่นแต่อยู่ใน ชุดที่ท่านจะเล่นก็ให้ยึดถือแนวทางของท่านไว้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแต้มดับ นะครับที่ผมไม่จับออกมา ใน8ตัวนี้นะครับ ชุดที่จับออกมาณตรงนี้ก็คืออยู่ในแต้มเด่น นะครับก็ให้แคบตรงนี้ไป นะครับในกลุ่มมาครบล่างตามแต้มเด่น นะครับ คงแคบแล้วนะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมา นำเสนอแนวทางเด่นบนต่อนะครับ แนวทางของคู่โต๊ด3ตัวตรงโต๊ดนะครับ และเลขที่ไม่มาครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกันนะครับ เอามานำเสนอให้นะครับ สำหรับแนวทางล่างนะครับก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงท่านต้องการให้มันเหลือน้อยชุดลง ก็หาเลขดับมาตัดออก หรือ แต้มดับแต้มเด่นแนวทางอื่นนะครับที่นอกเหนือจากแนวทางที่ผมนำเสนอมาคัดออกณตรง ชุดที่ผมดึงออกมาณตรงนี้นะครับมันก็จะเหลือน้อยชุดลง นะครับ ยังไงแล้วนะครับ ใกล้จะออกผมจะมาสรุปอีกทีนะครับถ้าหากมีแนวทางที่จะมาลดทอนให้มันเหลือน้อยชุดลง จากหน้ากลุ่มหน้าตรงนี้และหน้าตรงนี้ นะครับ ก็จะพักแนวทางเด่นล่างไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับต่อไปก็จะว่าในทางเด่นบน ในคลิปต่อไปนะครับ ก็รบกวนเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ